เอามากินข้าวฮ้อนๆพี่น้องบัดนี้
มาบัดนี้
มามามาเข้ามา
เด้อ กินข้าววะ
มา
กินข้าวฮ้อนๆเด้อพี่น้อง
สองอัน
แต้วกินข้าวต้มปลาเด้อแต้ว
เจาะตัวนั้นซะ
นี่ยังได้หลาย
แต้วเอ้ย กินข้าวกับต้มปลา
มาเด้อ
กินข้าว กินข้าว
ครับจะว่าบาด
ไปใส่น้ำนะ เฮ็ดเวียกกะหา
กินได้ไหมเจ้ากะ
พี่น้องเอ้ย
ข้าวเนี่ย
บ่มีบ่วงเนาะ
บ่ว่า
บ่วงให้นะ
มื้อหน้าซื้อบ่วงมา
บ่วงใหญ่ พอแล้ว
บ่วงด้วย
นี่ก็ได้แล้ว
ไม่เอาไป
เขายังหมักใหญ่แล้วนี่แหละเขาแหละ ยังได้
บ่วงนี่ฮะ เอาให้เขา
ยังตัวได้หลาย
ยังได้หลาย
มะขามนี่
พอแล้ว เอาให้คุณรอด บ่ได้แล้วสิ
มีนะ ในกระโตกเรา บ่ โอ้ บ่วงเรากินมาไว้เมื่อกี้
ต้มรู้ป่ะ เอากินข้าวพี่น้อง
ดูดิ เนาะ
ต้มผัดหน้าหนึ่งนี่แห้งยาว
ซื้อปลามาสองโต ต้มตัวหนึ่งแต่ละมื้อนะครับ
มาเลยต้มปลา ไม่ใส่
สองโต
ปลา
เพราะว่าย่านมันเชื่อทีมงานมาแบบมันจะบ่อิ่มนะ หาซื้อมากันไว้ก่อนเนาะ
มาหามาพ้อกันก็มีเนาะ
แม่น
ไปหาบุญคุณเห็นมันแล้ว
เจ้าสิชดบ่นะ ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
น้ำมัน
ว่าแต่ว่าก็เว้ากันกูมื้อ ลมกันกูมื้อ จักเล่าชื่อได้ไหน เจ้าน่ะ
บ่าวโอลิ
บ่าวโอลิ โอ้ย
เจ้า
คือกันบางเทื่อจะเอิ้นแล้วก็เอิ้นบ่ถืก
โอ้
บ่าวโอลิ
จานโอ
บ่แม่นโอตักน้ำเลยเนาะ
ครับ
ชื่อในเพจก่อน ในเฟซก่อน จานโอ คนในบ้านเขาเอิ้นจานโอ หมู่คู่ก็เอิ้นจานโอ จานโอ
เอาง่ายๆคือเอิ้นโอ้ยซื่อๆก็ได้
เห็นบ่
บ่แม่นได้ว่าเคยบวชนะ
หลัง
บ่แม่น ตั้งชื่อเอาเองนี่
ตั้งขึ้นเองแล้ว
ว่ามันบ่มี
มันจันทร์มันอาทิตย์เนาะ
ที่อยู่
เออ ถ้วยบวงไปใส่หมดเนาะ ไปเบิ่งดูอยู่ลูก
คือ
หาหยังน่ะ
คือกัน กันซาเนี่ยนึงกันซา
ข้างยุดต้มใส่มะขามกันแล้ว
อืม ครับแล้ว
สมตัวนี้จังเลย
มันส่งคนมาคือ คือตกมันแหวก
ก็ยอมรับว่าคนเที่ยวดี
หลายจังมาช่องไหน
พูดนะ
เอาลูกเจ้าลูกท่อนทำไมสว่างแบบนี้นะ
สว่างหินน้ำมันมัน
อืม
หินน้ำมันอยากกลายมาหลายเนาะ
อืม
นี่ล่ะ
สว่างกับมา
สว่างกับมาหักบ่ทำหินน้ำมันก็จะออกเป็นคน
ค่อยไปทางนั้นว่าที่ไปแกล้งกระเป๋านะ
เออ
น้ำท่วมครัวหัน
เออปลาห้วยนั่น
แม่ง
ส่วนอะไรย่ำผลมันกับเขาก็เที่ยวพี่ละต้องสว่างนะ
ครัวช่างมันอยู่เลิกโกนห้องผม
โอ้ยมันของแรกมัน
ก็ท่วมแล้ว
เล็ก
บ่ได้มันนั่นเขาว่า4 ปีมีเท่านั้นเขาว่า
เล็กบ่ถึง
ตัวมันท่วมนะฮะเอาปีนี้สามเถื่อนะท่วม
ไปว่ากูปี
ปีครับ ปีแล้วก็
ต่ำเด้เนาะ
ก็บ่
หัวนั่นก็เอามาตั้งแต่ห้วยสปอยนี่นะ
เพราะจะได้ว่าครัวเขาง่ายมันแล้วก็บ่ได้วันเนาะ
มันเห็ดขัวปูนนั่นรถมันมากขัวเล็กออกไปเอา มาใส่ขัววัดสว่างกับบ้านอันนี้ค่ะ เอาขัวหมดเขาสร้างตะกี้ว่าสิเอามาใส่บ้านละเครื่องที่ละ
มาใส่อยู่ยิงก็คือเลยที่
อืม นี่ประชาชนแบบบ่พ้องกันแน่
มาใส่อยู่บ่มีวัน
เขาเสียงว่าตรงนึง เขาขอขายหมูมันเขาลากเล็กมาให้
เสียดายเด้
ชาวบ้านแบบบ่ยอมเสียเขา ขายน้ำมันเขาแก่มาให้แล้วบ่ลากครับ
เอาเลยยัง
มันได้ดนนะวะ
โดนมาได้3 ปี 4 ปีแล้ว
ภาษาจำนั้น
อืม
ก็ได้ขวเล็กขวเจียวผู้เดียวก็ได้งัวตัวหนึ่งอย่างบ้านไป
อืม
อีแล้วเนาะ
คือ
มันอยู่ดนไหนเพื่อลูกเพื่อหลานเลยนั่นน่ะ
มันแบบคนมันบ่เข้า
คนบ่เข้าใจกัน
อืมเข้าใจครับ
เนาะ ว่า
คือในนี่แล้วพวกรถบรรทุกหลายๆบ่กล้าผ่านนั่นนี่ เป็นหมกกระจอดนะฮะซื้อใหม่ซื้อต่อ
ธรรมดาก็เสีย
ว่า
ว่าตรงนี้ฮะ ครับน้ำมันขายรถมันให้เราก็ยังรับพ่อให้อยู่นะ
อ่ะอยู่ที่มีนะ
อิ่มมื้อนี่
อิ่มแล้วอ่ะ
อืม
นั่นนี่
ฮะ นี่ได้หน่อย
ตาแตกพวกเลย
ว่าแต่หนูกับเงินน้ำมันมันก็ให้
มา
ไหนเจอขวานไม่พักแบบพักกับลากไม่เลยไม่ลากใช่ไหมมันก็หมดเลย
ไม่รวมกับเบิดเลยติ
เอ้า บ่เราจะร่วมไม่บ่ร่วมกลางป่ามันก็ยังเบิด
ไม้ทอนหนึ่งรถไถสองคันยังสิแก่มายากอยู่ คนบนบ้านเนี่ยเอามาป๊าดอะ
คนเอาคนลากเอามา
ความยาก
เจ้าอิ่มค่อยๆอิ่ม
นั่น
เนาะ
ธรรมดามันอยู่เอาหัวเล็กไปแล้วหัวสองโตมันสิให้นะ
จังว่าได้เนาะ
บ่บ้าน
พอให้ได้นะบทบาทมันหลายโตอยู่
เนาะนี่แหละ ตัวบ้านมาเอาแหละเขาจะไปใส่บ้านสว่างให้
เรื่องก็ตามมันก็แล้วแต่ประชาชนเนาะ
แต่เขาบ้านมันยังบ่ถือกันนะถูกไหมว่า
บางส่วนเขาก็ขึ้นเข้ามาบ้านกัน
เจ้าคัดเขาคัดเจ้า
ว่างก็ชาวบ้านข้ามกันกับไปโรงแรมกัน
มึงเขาว่า
ชาวบ้านก็ชาวบ้าน
นั่นเขาว่าจะมาทางบ้านนะทุกผู้ชายตกผุด
ชาวบ้านก็ชาวบ้านพุ่งคัดมาไปชน
บ่อยากไปแก่
โอ้ย
พวกผู้ใหญ่เขาไง
เขาให้บ่อยากไปแก่
พวกผู้ใหญ่มึงว่ากูกูว่ามึง แต่ก็งัดงานกัน ยันไม่ได้เป็นชาวบ้านขนาด
โอ้ยหอดหอดเอาหยัดลงดูก่อน
มันถูกว่าไปเขาว่าไปนี่นะ
ตักเอาอีแม่เฮ้ยต้มปลาหั่น
พอแล้ว
เดี๋ยว
หืม
ตัวเองนะเดี๋ยวตั้งมาแล้วเป็นเรื่องงานไหน
โธ่
โอ้ยว่านั่นแหละ
เดี๋ยวยัง
ไปได้ดีกว่าเนาะ
บ่
หาบอกลูกหลานมาเด้ ต้องกินเขาอิ่มแน่หัวมันคือข้าวเขาอิ่มแน่
กินโลนะกินให้มันอิ่ม
อิ่มแล้วเนาะ
เขากล้าใส่เขากินเหรอ
กินไปกินหลายกินอิ่มเลยจ้าล่ะ
กล้าบางกูจักนะ
อะไรบ่
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูก
ซื้อได้ก่อน
อันนั้น
เราสักถือที่ได้
เอาเลย
เรื่องกินนี่บ่ต้องห่วงบ่ให้ห่วงค่อยก็ได้เรื่องกินนี่คันบ่อิ่มค่อยถามกิน
แม่น
ค่อยมันคนจังซี่เด้อ
ไม่เขาก็มักกันนั่นแหละ มันดีนะครับพอมักกันนั่น
โอ้ยอีไผอีมันแล้วอีเขาอ่ะ
อยากจะทานเพราะเขาก็เพียงไม่มาละ
สบายเนาะ
ไม่เขากูหากับทำไมหาลูก
คันบ่เป็นทามแล้วเกิดมาเป็นกึกท่านน่ะ ง่าย
ตามได้
จักมันติดได้บ่จักอ่ะ
เป็นนะว่าจะมีน้ำมันมันหาบ่มีน้ำมันเลย
เออมีน้ำมันเด้ บากเอาจักน่ะเลย เนาะ
ก็จักเบิ่งนะบาป จักเบิ่งแล้ว
บาทเลยนะ เอาลงมาห้องเลยจักจักเฮ็ดแอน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 
ไม่ร้าน
ผมแล้วเขาที่ต่อจากโต๊ะ16เอาบาท16เลย
เขาขีดแล้วก็ลงมา เป็นไง
มันเป็นน้ำได้แต่ว่าเนาะ ได้แหละป้าแต๋วบ่ได้ขายน้ำมันบ่ได้เขาคือขาย
อยู่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเขาขาย
ไปทำไม
ก็พูดขาย
ไปทำไม
ตอนนั้นลงทุนแล้วก็ต้อง
ยาแล้วเป็นยาขายแล้ว
เออเป็นงานอะไรเด้อ
เก่าข่อยซื้อน้ำเพิ่น ไปดูดมันในรถข่อยมันสิออกมาฮอดที่
เดี๋ยวไปเที่ยว
ไปอยู่ลุ่ม
คันนี้
นะนี่หานลุ่ม
ยามสงกรานต์กับคนหลายอยู่ว่าไกลไปไกลมา
โอ้
ได้แล้ว
กินบนมัด
เออเพราะแล้วก็มันเป็นทางอะไรเนาะเข้าไปแก้งกระเบาเลยเนาะ
แกงกระบอกอะไรทอดเธอหินอ้อยผมโง่ใส่มันสว่างออกแกงกระบอกเลย
ขายน้ำมันก็ดี ขายยังก็ดียามคุยใหม่เนาะ
บอกว่า
ตลอดแจ้งเลย เข้ามาปลุก เจ้านอนก็บ่ได้เลย
หนทางคือหนทางเขาดงอยู่มันคนจะเข้าไปเพียงมาเพียงเขา
เขาถึงว่าเซเว่นพุ่นแหละ
ไปเบิดมือเบิดคืนจุดแจ้ง
ขวดอะไรน้ำมันนายจอย
ประมาณ25,000นี่แหละ
จังหวะ
ช่วงนี้บ่ค่อยมีข้อยก็เลยบ่ได้
แล้วอยู่ดอกเนาะ
เอาหาโอ้ยแบบนี้
25,000
นี่แหละ
นะเตรียมข้าวครับ
ไปเมื่อวานบัดม่วนไปเข้าบ่กินบ่มีข้าวเย็น
แล้วเอาหา
รู้ว่าเขาลงวัดเหมือนบ่มันกินให้ครับง่ายเด้อ
วัดพี่ปะ
แม่ ตักลงเฮ็ดหยังผม
ตักเอาเองขอหน่อย
ให้ลูกมา
โรงเรียนไหนเหรอ
ก็ซื้อมาจากบ้านนะเอากระตุกไปมามีกระตุกเนาะ
มีอยู่ตรง
หัวเสือแล้วทุกน้ำหวานก็แล้ว
บอก
ไปพักกันหญ้าเอาน้ำอันนั้นก็มีน้ำเบียด
เออเขาจะไป
อืม
เขาพี่
คราวนี้
เขาไปทั้งนั้นแล้วเขาจากเมื่อเลย มันทางเมื่อ
มาแล้ว
มันหม้อเมื่อแล้วเขาจากเมื่อเลย
นะ
เนาะ
มาเลยเนาะ
แม่
ใช่ หาเบิ่งกระตุกทางข้างเบิ่ง กระตุกใส่น้ำมัน
มันมีข่อยหาเลาะเก็บมาตามทางมาแล้ว ทุกเนี้ย ก็เลยซื้อน้ำหวานขวดหนึ่งครึ่ง
เอาทุกมัน
ตุกเอาบ่ลาย ลานเฮาไปลิ้นเบิด ลานไฟนี่แหละ
คนน้อยๆเนี่ย
ผู้ มันเจ้านำคู่มือนี่แหละ มันเอาไปปักลายนึงก็ถูกเจ้ามันไปทิ่มในไส
เอออันสบายแล้วบ่
แม่น นี่บอลมันลิ้น หรือมึงล้างเบี้ยมันสาบ ตามใจนะปะ
ที่หลายหมอปลานิ่นนี่เนาะ
โน่
เวียนกิน
เป็นโลโลนึงได้มั้ย
โลนึงนะ
เอ๊ะ
65นะมั้ง
เออ
หรือ67นี่แหละ
อืม
ว่านี่
อืม อยู่กัน
เออมันบอกพอโลนะสองตัวนี่บ่หรือบ่พอโลแล้วมันแสนแสนเท้าเว้ย
โอ้ โลปลายเลย
แสนเท้านะกว่าซื้อ
เบิ่งป่าแต่
เพราะว่าซื้อในห้างเขาแล้วก็จับเอาเป็น103ขวดพอดี150,000 แล้วขวด10,000
อืมอืม อืม
ซื้อในห้างเวียดนี่8,000ได้ร้อยอ่ะ
อืม
จะขายจะได้เนาะจะได้กำไร
อืม
ไม่แล้วแต่เนาะ
เรื่องเดิน7,000
อืม
ย่อยไปซื้อเดี๋ยวนี้ก็ได้
มันอยู่บ้านกาต่อมือ
มันต่างกันเลย
ไม่แล้วแต่ห้างเนาะ
อืมฮะว่าห้ามเอา
เดินไปเอาแพ็คหนึ่ง65,000
คนเวียดก็เขาที่ขายได้นั่นแหละ
แล้วมันซื้อไปได้มันบ่ฮู้
บ่อันนึงมันเอาหลาย สองมันน่ะพี่น้องมันพวกกันซื้อ ขายส่งให้มันหลาย
มันบ่ได้ไปเอาเองเนี่ยมัน
เออ
ขาดอีกว่า
มันเอาที่บริษัทใหญ่รอด
แม่
อยู่สางรอด ถ้าเราไปซื้อในตลาดมาต่อมันต่างกัน
ค่อยไปซื้อจัก2-3 แสน แล้วใครอะ เอาก็มาขายขวดละ10ได้เพื่อน
พวกเฮ็ดก่อสร้างไปเอาสักยาหมด
นะ
ไม่ใช่ไว้เนาะ
ไปจอดนั่นน่ะไปซื้อนี่แหละ
มาเวียด
กำไร500สองอัน500มันก็เอา มาเก็บหาเก็บสิบ
เวียดมันฉลาดเวียดฮะ
สถานหากับพี่น้องเขาก็หลาย
เพื่อเขาได้เงินหมู
ลงเมืองสวรรค์เขาจักกันเบิด
พี่น้องเขาขายช่วงนะ
เขาก็ส่ง พี่น้องเอามาจมูก เพื่อว่ามันจะเอามาตัวงานแล้วนะเวียด
เก่ง
มันไปคู่กึกเว้ย
เก่งกว่าลาวเนาะ
มันอัดเป็นรถตู้เทนเนอร์มาตัวโรงงานโน่น
โอ้เอาเทื่อละลาย
นะฮะ
เรียนนี้ให้ถูกกว่าลาวเฮาแต่สิ ที่นี่เรามาซื้อ
มันเขาผลิตอยู่เวียดบ่ให้ลอย
อยู่ไทยผม
รถจักรก็ยังอยู่เวียดนี่ฮอนด้า
เขาเห็นว่าโรงงานมันตัวกันได้ พวกนี้
บ่แล้วอยู่ลาว
แซ่บบ่ป้าบอน
ไทยมา
ต้มปลานี่
พวกมาลงทุนน่ะ
เขามาเฮ็ดนี่
แซ่บก็กิน
โรงงานเลย ไปแล้วกระทิงดอกกระทิงแดงหอดแล้ว
บ่ให้ตัวบ่กันทำนั้นน่ะ
โอ้ยไปหอดแล้ว
ไผ
โรงงานกระทิงแดงโรงงานเอ็มร้อยแล้ว
อยู่ไส
ตัวก็ได้
แล้วก็ได้
อยู่หรือเปล่าบ่
เข้าไปพุ่นไปเว้า มาเอาน้ำหวาน
กินกินป้าบอน
ครับเนาะ
ไปซื้อนั่นมาก่อนบัด
เอาเครื่องกินข้าวไปเลย
พื้นท้องมันบ่
เรื่องกินข้าวข้าวฮะ
ของแทบเลย
เรื่องกินข้าว
กินกันได้แทบกินคักแน่ก็กินครับ แม่บอกแกก็ไม่
ไม่ได้ชื่ออันนั้นเนาะน้ำมันเนาะ
มันหักบ่มีขวดได้
เออเดี๋ยวค่อยหักออกก็ได้ มาเดี๋ยวเจ้าอันปาดมาที่แปดนี่แหละ จับลงมากีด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 กับปาดเลย
เออตัวนั้นมันยังไวเนี่ย โอ้ยซื้อมาหันลิตรเนี่ยว่าหาทางข่อยมันบ่ดี ใส่เธอหน่อยเด้เห็นไหม หานี่ก็ไปหาซื้อยากคือยัง
เลยมันระเบิดติ
เออมันเดือดเด้งตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวเจ้าเอามาบากก็ได้ก่อน
ฮะ
เอามาบากก็ได้
เอามาบากเสา พอที่ยกก็ได้เสาบางเสามันบ่ได้นะ ต้นทุนมันแพงไง
มันยังกันเนาะ
โอ้ยน้ำมันผสมมัน55เนี่ยแท็กซี่นี่40คันเริ่มใหม่นะนี่เอา น้ำมันอันนี้
น้ำมันนั่น นั่นเด้
มันจะได้
สองที่เด้
บางทีมีอยู่
บ่เอาบ่
มีอยู่ มีอยู่ ตัวนี้มันบ่เปลืองมัน
ชมเทื่อน้อยเนาะ
กันตัวนี้เป็นน้ำมันดำ
เออ เออ ยังอยู่สองที
55 บ่ได้นี่
แพงขึ้นเลย ตะกี้นะ 20 ปลาย 30 มันค่อยซื้อนะ แพงเนาะ
แพงหักตัวบ่ดี อันเท่าไหร่วะ 45 นี่แหละ ตัวมันบ่ดีไหน
ตัวบ่ดีนะ 45 ตัวดีมัน ตัวบ่ดี เอ้ย ตัวดีมัน 50
55 อันนี้ ตัวนี้ จะทัดอันนี้ยังมีไว้ได้ เมื่ออื่นเนี่ยก็ยังสิได้ ตอนค่ำยังสิได้ไปหาตัดฟืน ได้อยู่เฮือนอันนั้นพัด โอ้ย
ลงแข้งลงขา
เป็นอะไรมีแห้งแล้วว่าเปล่าวะนี่
โย่
ผักปานยังเบิดเท่านั้นนะ ปลานี่
ต้มปลา
มันลงแข้งลงขาเนาะ
ใช่
หาซำใดเพิ่นเลี้ยงฮอด ซื้อฮอดปลานิลมาต้มสู่กิน
อยู่เฮ็ดได้ที่ไหน
เนาะ เอื้อยจูลี่
จังหวะ
เพิ่นใจดีดีเด้
เออ
ชมก็เพิ่นใจดีนะ
โย่
เพิ่นเฮ็ดเฮือนบ่แม่นหลังนี้หลังเดียว หลายหลังเลย
พอไปหมดปีแล้ว พอไปนำหมดปีแล้วบ่
เอ้ย จูลี่กับบ่าว
เจ๊อย่ามาสูบค่ะ
ฮะ ข่อยบ่ได้สูบยาเด้อบ่าว
อย่าสูบอย่าสีบมันนะ
เนาะ ของลูกยังไม่สูบ
ค่อยนะ ลูกชายพ่อค่อยเจ็ดแปด แปดคน บ่ได้สูบยาจักคนใด
เออ หมอบ่สูบมาแต่พ่อ
เออ พ่อค่อยก็บ่สูบ
บ่สูบมา
มันแล้วแต่เพิ่นผู้พาสูบเนาะ
เออ แล้วแต่ผู้พาสูบ
คันได้กิน
เกิดมาเขาบ่เห็นเนาะ
ได้กินแล้วมันติดเด้
เออ
มากินลาบงัว
มันมีในเฮือนน่ะ มันเหลียวเห็นน่ะ มันอันนั้นเนี่ย นี่
แต่ว่าอย่างหนึ่ง มักกินลาบงัวแฮงคนเฮือนข่อย
โย
มักคือกันแหละเนาะ
โย เอา
แต่ข้าวตะกี้ไป อันเพิ่นจ้างขุดนาก็ไปเช่านา
แม่นแหละ
กินตะกี้น่ะเนาะ เป็นพูดเป็นพูดนะเด้
แม่นแหละ ไปขุดนากินงัว
เออ
ปัดผายกินงัว
เพราะแต่ถมเหง้าไม้นะตะกี้นะ เออ แต่แบบนั้นก็เป็น ต้องได้นาวานกันไปนั่นได้ เพื่อจะได้ให้นา
ขุดนากินงัวแล้ว เท่านั้นไรเท่านี้ไร พูดแล้วแล้วก็มาตกพูดกันล่ะ โอ้ย บ่มีแล้ว เดี๋ยวเขาถิ่มรถไถพวก
บ่มี
เขาถิ่มให้รถพอด รถพอดรถกินวัด
อ่ะ บาทนี้โอเค เดี๋ยวจะไปซื้อ เออ ตะปู 8 โล เอ้ย แก๊ส 1 โลเนาะ
เออ ตะปู 8
ตะปู 10 จัก 2 โลก่อนก็ได้ เฮาเที่ยวซื้อเอา
แม่นนั่นแหละ
เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
โอเค โอเค พี่น้องเด้อ
ฮะ เอา 2 โล
ขอบคุญขอบคุณเอ้ยจูลี่ จูลี่หลายๆ พี่น้องเนาะที่
ก็ไปฉีดทางนู้นหั่น
จูลี่
ที่
เอาโอลี่
อ๋อ โอเค
ที่ซื้อแนวกินสู่กินเนาะ โอเค พี่น้องเด้อ จังใดก็อยู่ดีมีแฮง บาดนี้
นี่ครับผมมีลูกหมู